นี่ฮอด
บ่เคยเป็นจั่งซี้จักเทื่อเลยบอย
บ่
บ่เคยเป็นจั่งซี้จักเทื่อ
บัดนี้ผมก็ถามคือ ก็ถาม คนที่รู้จักแหน่บ่รู้จักแหน่เนาะ เพิ่นก็ว่าหมอลำศรีสะเกษหลาย
โอ้หลายจนว่า
มีซุมื้อแล้วส่วนมากศรีสะเกษบ่ค่อยมีฟรีเดะมันเป็นเก็บบัตร
แม่น อาจจะว่ากัน
แต่บ่อยไปบ้านเสียวได้คนอยู่เดะ3-4,000 คนอยู่
มันบ่มันต้องบ่ได้มาดูใด
ครับ
มันต้องมาสังเกตจักรอบบ่
บ้านโดดบ้านโดดก็ได้คนอยู่ บ้านโดดก็ได้คนอยู่ก็2-3,000อยู่ครับ แต่ว่ามื้อคืนนี่คือวัดสระกำแพงนี่คิดว่าเต็งวันเถาะเพราะว่ามานี่3,000นี่อย่างต่ำเนาะแต่ปีแรกที่ขนาดฝนตกแม่นบ่ครับพี่แทน
นั่นแหล้ว <laughs> ปีแรกก็หำเหี่ยมฮ้อนจนว่าโอ้ยพอจะขอกันน้องมาเทื่อแรกเนาะตอนนั้นเนาะ ตายกูขัดเขาก็บ่ได้เก็บบัตรบ่ได้กูตายคนก็ได้คักๆตอนนั้นเนาะ ตอนนั้นว่ารับปากว่าจะได้มันก็ต้องได้จังซี่นะ ฝนก็ตกพร้อมโอ้ยแฮงมีภาพตัวคนนั่งตากฝนเบิ่งบอยศิริชัยตอนนั้นน่ะ
ปีแรก
ได้เงินเสยแต่ตอนนั้นได้อยู่เสยได้นั่นตอนนั้นก็ยังว่าได้ แต่ว่าปีนี้มันคือสิเป็นจังซี่วะ
เบิ่งถ้าเบิ่งมื้อแลงมื้ออื่นมื้อฮื้อแต่ว่าคนก็สิท่ามาเพราะหนึ่งล่ะมันหลายคืนเขาเจ้าก็สิท่ามาเพิ่นสิกากบาทจั่งระเบียบประถมจั่งซี้อาจสิหลาย
เป็นห่วงแต่แม่นกนี่แหละคืนสุดท้าย
แต่ปกติวัดเราคืนสุดท้ายหลายเดะ
หลายคืนแรกคืนสุดท้ายนี่สิหลายคันบ่รวมวิวส่ำคืนแรกเดะนี่
เออ แม่น ไอ้บิวมื้อคืนคนหลายบ่
กับถัวเฉลี่ยพอดีได้เงิน90,000กว่า ค่าจ้างหอค่าตำรวจก็พอดี บ่ บ่หลายปานใดบ่ได้พอดีพอดีบอกเฮ็ดมันแต่บักน้อง
อืม
เพิ่น ตำรวจจ้างมาให้พอเปิดวงเจ้าของซื่อน้องว่า
มื้อแลงก็สิหลายอยู่เพราะว่าเพิ่นหมอลำใหม่เนาะแล้วก็มันก็บ่ค่อยได้มาศรีสะเกษ
มันต้องหาช่องทางแก้ไขปัญหาหลายเติบเลยคันว่าเข้าทางหลัง มันแม่นอยู่แต่มันบ่คือเก่าเพราะว่างานมันเข้าทางเดียวทางพี่คนต้องย่างผ่าวัดสมัยกี้เปิดมาพู้นคนขึ้นมาก็ได้เข้ามาเลยจั่งซี้นะ
แม่นคนมานี่ก็ได้ครับ
แม่นคนเข้าพี้ก็ได้เข้าทางพี้
แต่ว่าสถานที่ผมก็ว่าเหมาะอยู่แต่ว่าก็เพียงแต่ว่าเราก็เช็ก ทางออกทางเข้า
แต่ว่าถ้าว่าสถานที่กว้างกว่าข้างในพู้นใด
แม่นครับแล้วก็บ่ได้มาสกปรกในวัดพร้อมผมก็ว่าดีอยู่
แม่ แม่น ดีอยู่ แต่ว่าบัดนี้เราว่าภูมิวัดเลาบ่มักเลามักม่วนเลาอยากให้อยู่ในวัดบ่
เออเลาอยากให้อยู่ในวัดบ่ผมว่า
ในวัดบ่เราว่า มันก็เลยว่ามัน ก็ถือว่าเป็นปฐมฤกษ์งานแรกของบุญเดือนสามตลอด77ปีที่จัดมานี่บ่ให้คือ ส่ำคืนแรกได้ของบุญเดือนสาม ที่ว่าได้รำทางนอกวัดนั่นนะ เพราะที่ว่าเสียงวิหคมาตอนนั้นก็เขาก็มาล้อมพระเนาะ
เขาก็เป็นส่วนตัวเขา
มันแม่นส่วนตัวเขาบ่แม่นงานของบุญเดือนสามนะ ก็จั่งว่าเออเกิดการเปลี่ยนแปลงจั่งใดน้อ
ว่านผมก็มาขายนะที่ท้องซองซอยเพิ่นได้สองรอบ
เห็นอยู่ คนก็หลายคนก็หุ่มคัก
ตู้เย็นกับ
กับจักรยาน
ไอ้ จักรยานก็ขายหมดเร็วเลยภายในบ่ถึง3นาที 5นาที
โอ้ยก็ศิริชัยเนาะเราก็เบิ่งอยู่เราก็เบิ่งในอันไลฟ์สดไลฟ์หยังอยู่ดอกเบิ่งนิดหน่อยก็ว่าอั่นตาบอยลงก็ไลฟ์สดแหน่ มันออกไปจากนี้บ่ได้เพราะว่าหยังสลากมันเฮ็ดบ่ทันนี่เห็นบ่นี่
อืม
เราก็ต้องนั่งคุมให้หน่อยมันเฮ็ด
พี่แพนมาได้จักมื้อแล้วนี่
เราลบมาได้3-4มื้อเองนะก็มาเตรียมจกให้นี่ติ
เห็นแต่
ก็ยังว่าหาของอยู่จักมื้อหาของอยู่2มื้อ3มื้อเราก็ซื้อของมาสารคามซื้อที่นอนซื้อหยัง สั่งเขามาส่ง
โอ้บ้านใส่จอ
สั่งอยู่บ้านกุดไสจอแม่นสั่งบ้านอันสั่งบ้านไสจอมา80,000 สั่งของนั่นมาลง
อืม อืม